เดี๋ยวพี่ถามก่อนลุคเนี้ยมาได้ยังไงความแบบผมส้มอะไรต่าง
อ๋อผมส้มเอาจริงตอนแรกมันไม่ใช่ผมส้มด้วยซ้ำมันจะมาเป็นผมชมพูค่ะแต่ว่า
ๆอ๋อเหรอ
ปัญหาเทคนิคอ่ะคือการจะทำผมชมพูให้มันตลอดรอดฝั่งมันเป็นเรื่องยากค่ะเพราะว่าคือยังไงดีอะถ้าทำผมสีเข้มสุดไปเลยอะมันจะเติมง่ายกว่าพอผมชมพูมันอยู่ในระดับ คือไอชมพูเฉดที่หนูกับพี่ก้าผู้กำกับชอบมันอยู่ในเฉดกลางที่มันคือระหว่างการ fade ซึ่งเราไม่สามารถควบคุมการ fade ให้ได้แบบนั้นตลอดก็เลยรู้สึกว่าอ่ะงั้นเป็นสีอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยผสมสีอยู่เองที่บ้านแล้วมันก็ออกมาเป็นสีนี้ค่ะ
ทำเองด้วย
ใช่ค่ะคือถ้าเราไปทำที่ร้านบ่อยๆมันจะเป็นการทำเคมีแบบกัดผมถ้าเราไปกัดบ่อยๆผมหนูน่าจะพังก่อนที่จะถ่ายจบเพราะฉะนั้นหนูก็เลยเลือกที่จะเป็นใช้แบบเป็นทรีทเมนต์เปลี่ยนสีผมใช่ค่ะ
เออก็คือเปลี่ยนเพื่อละครเรื่องนี้เลย
ใช่ค่ะหนูรู้สึกว่าตัวยายไหมมันผมสีน้ำตาลดำธรรมชาติไม่ได้จริงๆค่ะ
อืม
คือตอนแรกที่หนูทำผมสีชมพูเลยคือหนูอะกะว่าไปถึงวันแรกที่เจอพี่ก้าวพี่ก้าวน่าจะซื้อไอเดียนี้แน่นอนว่าตัวละครเนี่ยผมชมพูได้แล้วก็ชอบจริงๆแต่ปรากฏว่าติดปัญหาทางเทคนิคใช่
อืมในส่วนของแฟชั่นด้วยเจนนิษฐ์ยายใหม่ในเรื่องจะเป็นทรงนี้เลยไหม แฟชั่น
มาอันนี้จะแมนไปหน่อยยายไหมจะเป็นสาวกว่าแล้วก็แต่ยายไหมก็แต่งเหมือนกับหนูตรงที่ชอบแต่งตัวเหมือนกันนะสถานการณ์ไหนก็แต่งเยอะแต่งเต็มใช่ค่ะจะเป็นลูกสาวออฟฟิศแบบ blazer หรือว่าเดรสใช่ค่ะโตขึ้น
แล้วสำหรับตัวเจนนิษฐ์เองล่ะปกติเป็นแบบสาวแฟชั่นแค่ไหน
หนูแต่งทุกลุคแบบทุกลุคจริงๆค่ะมันทำให้เปลืองการซื้อเสื้อผ้าเปลืองตังค์มากๆเพราะว่าดันชอบทุกแนว
เออ
ใช่วันนี้ก็ได้วันนี้ก็จะเป็นแบบจริงๆวันนี้เป็นลุคก๊อปพี่เอมแหละไม่ใช่อะไรก็นัดกันมา
เออ อืมแล้วลุคที่แบบเขาเรียกไปสุดของเราคือลุคแบบไหนที่เราเคยแต่ง
ใช่ มันก็ไม่สุดหรอกค่ะแต่ว่าถ้าอาบ ลุคบ่อยๆก็จะแบบ เสื้อเสื้อ crop เสื้อสั้นสายเดียว ผูกข้ออะไรอย่างนี้แต่ว่ากางเกงเอวต่ำแบบต่ำเลยโหลดต่ำแบบโหลดต่ำ ต่ำจริงๆใช่จะเป็นลุคที่แต่งรู้สึกว่าแต่งง่ายบ่อยแล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากสุดค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นการเป็นงานหนูก็เปลี่ยนเปลี่ยนลุคอีกใช่
ถ้าตัวเองในสนุกกับการแต่งตัวนะใช่ไหม
มากค่ะใช่แล้วแม่ก็บ่นค่ะว่าบ้านรกเพราะว่าเสื้อผ้าเยอะแบบล้นลงมาข้างล่างแล้วอะตอนนี้
เออเออมันมีความสุขยังไงอาการแบบว่าเป็นแบบเปลี่ยนตัวอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆ
คือพอหนูอาจจะมีภาพในหัวว่าลุคนี้มันจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แล้วถ้ามันไม่มี item ชิ้นนั้นที่ในบ้านนะเราจะรู้สึกว่าลุคมันไม่ complete
อ่า
มันรู้สึกว่ามันต้องมีอันเนี้ยมันต้องมีบูทสีขาวแต่หนูไม่มีงั้นหนูก็จะรู้สึกว่าไม่ได้มันต้องมีอะ
อ่า
เพื่อลุคนี้จะได้แบบสมบูรณ์แบบที่หนูคิดอะไรเงี้ยใช่
ถ้างั้นเวลาแบบช้อปปิ้งนี่มันแบบต้องเป็นแบบของมันต้องมีไหม
ก็จะเป็นของที่รู้สึกว่า ขาดสำหรับลุคที่เรากำลังมีไอเดียที่จะแต่ง
อืม
ใช่ใช่ใช่ลุคนี้อยากได้เสื้อกั๊กแบบนี้ก็ยังไม่มีอ่ะก็ต้องมาแหละ
เออ เออแล้วพอมันแบบ Complete เสร็จแล้วมันเป็นยังไงมัน fulfill ยังไงบ้าง
ใช่หนูก็จะเอาไปถ่ายรูปแล้วรู้สึกว่าเออนี่แหละมันดีใช่
เออ เออเออ
มีประสบการณ์นี้ไหม ไม่รู้จะแต่งอะไรไม่มีเสื้อผ้าแล้วแต่
แต่ว่าเป็น
ไม่
จริงๆมันมี
ตู้
ไม่ใช่ว่าไม่มีเสื้อผ้าแล้วแต่ไม่มีเสื้อผ้าที่ match เข้ากันในลุคใหม่แล้วอ่าอย่างเงี้ยแล้วก็มันขาดไง
อ่า ค่ะ
เนี่ย
ก็ต้องเติม
ใช่แต่ว่าพอเยอะเกินก็เริ่ม match ไม่ได้เพราะหาไม่เจอ
แต่ไม่มีกรอบเลยใช่ไหมสำหรับเจนนิสอะมันได้ทุกลุคเลยใช่ปะ
โอ้ไม่ ไม่มีเลยค่ะแล้วหนูชอบที่เวลามันเสื้อผ้ามันมา match กันโดยบังเอิญอะแบบว่าคนละประเภทมั่วซั่วแต่บังเอิญจับมาใส่กันเอ้ามันดีมันแบบอะไรเนี่ยมันแต่งอะไรแต่ว่ารู้สึกว่าคนอื่นอาจจะมองว่าแปลกก็ได้นะคะแต่รู้สึกว่าเอ้ยมันก็เข้ากันแบบ เออไม่ต้องตามแบบแผนดีใช่
อืมนอกจากเสื้อผ้าแล้วลุคอย่างทรงผมอย่างเงี้ยจะเปลี่ยนอีกปะอยากลองอะไร
อุ้ยหนูอยากทำผมทุกสีผมสั้นผมแบบสไลด์อะไรอย่างเงี้ยก็อยากลองหมดเลย
อืม
ใช่
มี plan ไหมคะเร็วๆนี้
ต้องรอซีเรียสเรื่องเนี้ยจบก่อนค่ะ <laughs> ยังไม่จบก็ทำอะไรไม่ได้เลยใช่แต่ว่าอาจจะได้ตัดผมบ้างเพราะว่าผมเสีย
เออ อืม
ก็อยากลองสั้นดูแต่ต้องดูตามโอกาสเลยว่าจะมีงานอะไรเข้ามาหนูก็อยากหนูชอบให้มันเข้ากับเออตัวละคร character
อ่าถ้าสมมติเป็นสีถัดไปล่ะสีถัดไปที่แบบว่าลองอยาก ในชีวิตเนี้ยอยากจะลองสักครั้ง
โอ้ยทุกสีเลยฟ้าม่วงอะไรเงี้ยสีรุ้งสีที่แบบ
อ่าอ่าอ่า
ญี่ปุ่นเขาจะชอบ match สีอะไรสักอย่างที่ไม่ได้เป็นแค่แบบต้นปลายมันจะแบบ
อ่า
ไร้ pattern ใช่แบบเรามั่วๆแต่มันออกมาสวยอะไรเงี้ยชอบ อ่า
แฟนๆก็รอติดตามดูนะคะว่าวันนั้นจะมาถึงเมื่อไหร่
ใช่ว่าเราต้องพักผมไปอีกนานแค่ไหน
อ่ะโอเค
ขอบคุณค่ะค่ะ